ฝนตกแล้วจ้า ที่ บรรยากาศยามบ่าย ที่บ้านสมพรนะคะ ตกลงมาแล้วจ้า แต่ตกไม่เยอะนะ เมื่อวานไม่ตก วันนี้มาตกเอาตอนบ่ายเลย นี่น้ำไหล ร้อนอบอ้าวมาตั้งแต่เช้าแล้ว บ่ายก็เลยตกสักหน่อยหนึ่ง นี่นะคะ ตกไม่เยอะนะ ลงเม็ดปล่อยๆ ที่อื่นเขาตกกันเยอะแยะ แต่ที่บ้านสมพรนี้ไม่มี มีก็มีน้อย มีเยอะอยู่วันเดียว หยุดแล้ว ได้แค่นี้แหละ พื้นดินยังไม่เปียกเลยจ้า คลายร้อนไปได้นิดนึง มันก็เลี้ยงหลานอยู่บ้านลูกชายจ้า ลงเม็ดปล่อยๆ อากาศก็ยังร้อนอบอ้าวเหมือนเดิม ท้องฟ้าก็ขมุกขมัว ได้แค่นี้แหละ ก็ยังดีที่ตกลงมานะ ดินละอุกระไอร้อนขึ้นมาเลย ได้แค่นี้แหละจ้า ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามบ่าย นี่นะคะ ฝนบ้านสมพรก็จะตกประมาณนี้นะ ก็จะมีไม่เยอะ จ้า วันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ กับบรรยากาศ ฝนตกยามบ่ายจ้า